เหมือนแบบคนอาจจะบอกว่าพี่ก็วารัสมัน buff มาไงมันเลยเก่งขึ้นไม่ อันเก่าอันเก่าถ้า Pyro ห้าพามึง top four ได้ตั้งนานแล้ว ตั้งนานแล้วแต่ต้องห้าเท่านั้น Pyro อื่นพาขึ้นไม่ได้แต่ที่แล้วที่ผมเล่นอะต่อให้วารัสกระโดด สองจุดห้า วิ Pyro ห้าก็พาขึ้นได้ตามันทำง่ายไปเอ้าคุณไม่ชอบหรอสิบห้าบาทได้ตะหลิวอะ สตรีมเมอร์แปดคนชอบไปแล้วเจ็ดอะใครๆเขาก็ชอบปะจริงๆก็มีอีกวิธี nerf หนึ่งนะก็คือ ชามไม่ไม่ชามไม่ขายตะหลิวอีกวิธี nerf นึงอะให้มันเอา Pyro ห้าจากจากดาร์ฟร่วมหรือไม่ก็จาก augment แทนมันง่ายเกินเปลี่ยนเป็นตาทำไม่ได้ถ้าเปลี่ยนเป็นตาทำไม่ได้มันก็ต้องมีตา สัญลักษณ์อื่นมาใส่คุณจะให้เอาสัญลักษณ์อื่นอะไรมาใส่อย่าลืมว่าคุณบอกว่ามันเปลี่ยนไม่ได้แต่คุณต้องเอาอย่างอื่นมาใส่ด้วยนะเขาเล่นไอ้เฮี้ยนี่กันใช่ไหม นั่งเล่นทิศนาเลยเฮี้ยโง่นี่ยังเก่งใช่ไหมนั่ง reroll แม่งเลย วายเฮียโง่เฮ้ยไม่อยาก roll แล้วมีตัวสามบานล้วน <laughs> เราแต่เรามาตามหาไอ้นี่อยู่แล้วนี่ใช่ปะไม่เจอกูได้ที่นี่กี่รอบแล้วเนี่ยบอร์ดบนบอร์ดล่างเนี่ยเวยพอจูนดีสัตว์
Nakama.
นี่เวลาตามเว็บครับถึงเวลาตามเว็บของผมแล้ว
I learn.
ผมโคตรเกลียดเลยคอมยุทธนา ถึงเวลาตามเว็บของผมแล้วครับ Rumble เอ้ยทำไมธนูมันซ้ำเลยเฮ้ย คืออยากเก็บธนูไว้ไงก็กุนซูไงแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ ไอ อี ไงซ้ำอะไรอ่ะ เกมเล่นเป็นไหมเนี่ยอันนี้ผมแพ้ผมต้องขายแอชนะเนี่ยไอ้คนดูถ้าเกิดเราไม่ได้ augment Rumble แบกอะแล้ว แล้ว แล้วเราต้องใส่ของแท้งใครอะ สุดยอดจริงเราต้องใส่ของแท้งใครใส่กาลิโอปะเพราะมันเล่นแวนอะแวนมันสี่อยู่แล้วนี่ตามเว็บนูนูฮะนูนูควยอะไรมึงดูเว็บไหนเนี่ย ผมไม่ได้เล่นทิศนาคอกเมานะผมเล่นทิศนาล้วนนะปกติเจอ Rumble ตลอดนะครับอ๋อมันใส่ Rumble เพราะว่าเพราะเป็น blaster ด้วยปะก็เลยอยากให้มันแรงๆ น้องใส่ใส่ Rumble ก็ได้แต่ผมเข้าใจที่เขาใส่คือในเว็บมามันใส่ Rumble เพราะว่ามันเป็น Rumble แบกเออแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ augment Rumble แบกเราต้องใส่ใครเพราะ Rumble มันไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ก็แรงแหละสุดท้ายมันเป็น blaster แค่สองไง Golden Quest ได้เขียวทำไงครับก็กด อี เอส ซี อ่ะก็กดยอมแพ้อ่ะ ไม่ต้องเสียเวลาด้วยแต่ปกติ Golden Quest มันควรขึ้นเลเวลแปดนะแล้วก็ all in ไปเลย roll หาสองดาวมาโยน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 ลงไปอย่าไปขึ้นเก้าขึ้นเก้ามันโลภ ผมได้ของที่ผมอยากได้ ล็อตอย่างน้อยเก็บไปได้ก็แล้ว roll ไม่เจอเลยเลยก็ทำอะไรไม่ได้ครับถ้าคุณพยายามแล้วมันต้องทำมันทำได้แค่นั้นแหละบอร์ดนี้ข้อดีคืออะไรวะไม่ต้องหาตัดฮิวใช่ไหม Rumble มีตัดฮิวให้แล้วก็เล่นแวนสี่แวนสี่ blaster สองแล้วก็เติมเติมอะไรวะพีเซิร์ฟพีเซิร์ฟก็มีแค่สอง อยากเล่นเหรอวะเบื่อชิบหายไอ้เหี้ย เบื่อโคตรโคตรเผาตูดมัน ช่วงเลเวลหกที่เรา roll อะลง แวนสี่เก่งกว่านะครับ fairy ค่อยไปเติมเติมลากันเดี๋ยวพิทนาเราเดดเบดหรือว่าไออีไออีดีกว่าไปเลยหน้าเราเพิ่ม ฮะ โอเคโอเค ก็ไม่คิดว่าจะอยากให้เล่นขนาดนี้ <laughs> ก็ไม่คิดว่าจะอยากให้เล่นขนาดนี้ อ่ะฟรีฟรีโลไปฟรีโลในขณะที่ผมกำลังขึ้นเลเวลหกอ่ะฟรีโลไป ฟรีโลไปเลยจบจบถ้าอยากให้เล่นขนาดนี้แล้วก็ <laughs> เล่นหนูหน่อยพี่หกตัวด่านสามหนึ่งไม่เล่นเกมนี้ผมจะเล่นเกมไหน ต้องเล่นเกมนี้แล้วล่ะเกมนี้เราจะเล่นเกมไหนนี่ผมอยากใส่เดดเบไปเลย ไออีมันแรงกว่าช่างแม่งใส่เดดเบไปเลย เดี๋ยวเผื่อได้ออกเมนคิ เกลียดรอแล้วไอ้สัตว์รอมานานแล้วร้องแต่ด่านสองหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วมันก็ได้ดาบซ้ำอีกทีเมื่อกี้กูเพิ่งใส่ดาบไปไม่เอาเชี่ยกากอยากได้ item อ่ะ เอออันนี้ก็ดีนะไม่โดนซีซีเราเล่น ขอโทษด้วยเทแท็กเกอร์แต่ว่ารอบนี้ฉัน <laughs> ฉันเล่น reroll ขอโทษด้วยนะ ขอโทษขอโทษ มางอจ้ะ ขอโทษขอโทษใจเอ๋ ฉันขอโทษจริงๆ ก็มาง้อพี่แล้วลัมโบ้ผมใส่อะไรกันแทงล้วนหรือไม่ก็ damage ปะเอาไททันดีกว่าหาไททันให้มันหรือนี่จะเก่งเอรอบนั้นเอรอบนั้นไม่น่าเก่งไททันน่าจะเก่งกว่า อันนี้มันต้านซีซีเนาะแชมเปี้ยนแวนการ์ดจะได้รับโล่ป้องกันความเสียหายมากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และไม่ได้ซีซีไม่โดนซีซีหกวิในทุกครั้งที่ได้รับโล่ ก็คือได้โล่ปุ๊บไม่โดนซีซีได้โล่ไม่โดนซีซีงั้นอันนี้เป็นไททันแล้วกันลัมโบ้ ไททันไหนสัตว์มันไปไหนลิเลียไม่ต้องซื้อนะสุดท้าย fairy ที่เราอยากได้คือลากันซื้อทิ้งไว้ก็ได้ เผื่อไม่เจอมันไม่มี fairy อื่นที่มาเติมทิศนาดีๆดีสุดมันลากันอะตัวอื่นไม่ดีเลยมันอยู่ตัวหลัง เวลหกก็เติมได้หลายแบบนะเติมลิเลียเพื่อเอา damage amp หรือว่าเติมบาทก็ได้ผมว่าเติมบาทดีกว่าไปปั๊มเค้กให้ลัมโบให้ลัมโบแรงๆลัมโบผมไม่อยากใส่อะไรไททันอีกอันหนึ่งเลยจูกาเลตเหรอ ไททันลาบาดอนนะไททันมาถึกหน่อยนึงลาบาดอนไปแรงไม่ลาบาดอนก็คาวกาดอะเออไอ้ไอ้นี่คาวกาดได้นี่หว่า ล็อตอะ คาวกาดได้พอเราได้โล่โล่มาบล็อกมันมันไม่โดนซีซีด้วย ลากันนะครับดีสุดแต่ไม่น่าได้อยู่แล้วมีใครเล่นอะไรมั่งอันนี้น่าจะไพไพโลบวกหนึ่งอ่ะก็คือไพโลห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ป๊อปปี้แบกที่เหลือเหมือนจะยังไม่ commit อะไรนะครับลากันไปแล้วมีธนูไหมธนูอยู่ที่เอลิสอะ ไม่เอาหยิบตัวแพงเลย มีคุม item ทั้งทีว่าเป็นหน้าลัมโบแบกฮะมันไม่มาแล้วนี่อันอันที่สามอ่ะมันมาได้แค่หนึ่งกับสองอะไอโอเมนฮีโร่ร้านค้าหนึ่งบาททั้งหมด ลงบาทนะครับ ไปปั้นเค้กไอ้นี่จะได้ scaling ไปเรื่อยๆเวลเจ็ดก็เติมเวลเจ็ดเติมลากันเวลแปดก็เติมใครก็ได้ครับ เติมพีเซิร์ฟก็ได้ เติมซิเลียนก็ได้ คนทูเฮลตี้มีโอกาสชนสูง อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ มันเล่น มันเล่นทิทนา ทิทนาคอกเมา เราเล่นทิทนาอย่างเดียวไง มาดิ รถมีไว้ชนหรือเปล่าน้อง เราทิทนาหก คุณจะปัดเลย คุณจะปฏิเสธทิทนาหกตัวเหรอ ผมผมไม่กล้าปฏิเสธทิทนาหกตัวฟรีโลนะ ปฏิเสธอยู่แล้ว ถึงเวลาลงเราละ เสียไททันได้ละ ถูกลง ลัมโบ เออ นี่เก่งกว่าเยอะเลย มันมีอีกบิวไอ้นี่เดียวนะ แบบต้นเกมคุณไม่มี fairy ทิทนาใช่ปะคุณ slam สามชิ้นแม่งเลย แล้วก็ไม่ต้องเล่น fairy <laughs> ช่างแม่ง fairy ใส่คุณซูเดดเบดจอเกาะ ไม่ก็ไอ้นั่นก็ได้ ชื่ออะไรวะ ไอ อี ช่างแม่ง damage amp สไป บาทอีกตัว ทิสทนา
Wanna see the fireworks?
มอเตอร์ไคเกมมอเตอร์ไคมันแทนบิทได้อะ ไม่เป็นไร เราไปเติมไอ้นี่ก็ได้นะครับ เติมอาร์เคนาแล้วเอาไพ่แปะม้า damage ไอ้นี่จะได้แรงๆทิสทนา
I'll stay in the forest until I learn how to use doors.
เฮ้ยคิดจะใส่ ใส่ไม่ทันเลยจะใส่ลาพาดอน เทียมชิ้นหนึ่ง เคยได้ละลาพาดอน แล้วแท้งผมควรเป็นหมอนี่นะ ทิสนาขาดสอง win con เราคือใคร ทิสนากับลัมโบเนาะ งั้นไอ้นี่ใส่ไอ้นี่ดีกว่า จอเกาะ เราไม่มีจอเกาะ แต่ damage มันมีหลายอย่างอะลัมโบมัน damage เวท ทิสนามัน damage เอ ดี คือจะมีหรือไม่มีก็ได้อะไม่ได้ขนาดนั้น มันไม่ได้เหมือนพวกแบบ comp ด้านเดียวที่แบบเล่น เอ ดี ก็ต้องการ เอ ดี เอ้ต้องการจอเกาะอะไร ทิสนาอีกสองตัวครับ ใส่สองจอ ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่บ้านเนี่ยลัมโบ damage เวทมันเยอะ คีปเปอร์ไม่อยากได้เลยเลยอะยี่คีปเปอร์ก็ไม่อยากได้ artifact ทิทนามันของเต็มแล้วอะต้องของ sup อะ อันนี้เหรอ ของ sup ด้วยป่ะ ว้าวนี่ไงสองเจาะคำถามคือสองเจาะเราให้ใครอะให้ทิทนาแล้วทิทนาก็ไม่ต้องใส่ไอ้นี่แล้วกัน ทิศนาไม่ต้องใส่
Who wants a piece of this?
ชื่ออะไรวู้
You can outshoot me?
ทิศนาไม่ต้องใส่งั้นงั้นไม่ต้องลงไม่ต้องเล่น fairy ไม่ต้องเล่น fairy ครับเพราะว่าต่อให้ลง fairy สองทิศนาก็ได้เลือดแค่เท่าไหร่ ได้เลือดเพิ่มร้อยเดียว แต่ยังไงลากันก็น่าลงเพราะว่าได้ P server ถ้าจะลง อืมไปเล่นอาเคนาแทน เหลือ Rumble อ่ะผมต้องการ Rumble สามด้วย ทำ multi เก้า Pyro ห้าครับยังเดือด ครับ
Who wants a piece of this?
คุยกับผมปะ น่าจะคุยกับผมแหละ เมื่อ NaKaMa reroll hit เอาเว้ยเอาเว้ยสี่สามพร้อมเล่นเอาเว้ยยังไม่ถึงด่านห้าเลยนะครับ น้อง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 ให้พี่เล่นเก่งมั่งเหอะให้พี่เล่นเก่งมั่งเหอะโอเคเราเหลือเติมเวลอย่างเดียว เหลือเติมเวลลงอาเคนานี่ใครครับเนี่ย จบจบกันไป เออให้มันจบตรงนี้เหอะพี่ฟรีโลทิศนาหกตัวให้พี่จบจบเหอะขอร้องงั้นทำเค้นผมเป็นแทงล้วนเนาะเพราะว่าไอ้นี่มันได้สองจอความเสียหายที่สร้างได้จากความเสียหายที่สร้างได้จะฉีกกระชากและสะบั้นก็คือมันเจาะแล้วก็มันเจาะก่อนแล้วเจาะเวทในเวลาเดียวกันผมเป็นทำเค้น full tank ไปเลยเรามีวอร์ม็อกแล้วเราเราหยิบอะไรก็ได้นี่หว่า เป็นบุญตาสุดๆบอกแล้วเมื่อ NaKaMa โลฮิตนี่ไงเราเปลี่ยนสองบาทเป็นสามดาววะเป็นสามบาทสามดาว ไปทางตลก บอกเลยคุณจงดูไว้ด่านสี่นี่น่าจะเป็นในรอบแบบ เล่นร้อยเกมติดหนึ่งเกมอะ ตาหน้าพี่มีฮิตครับจบสิ้นแล้ว อ้าว Too Healthy สวัสดีครับสวัสดีครับพอดีรถพี่แรงกว่านะครับสวัสดีครับรถพี่มันอย่างแรง Rumble พี่มันอย่างถึก แล้วพี่เผาเผาเผา พี่เผาที่หน้าพี่ยิง เปิ๊บเปิ๊บเติมเฮคาริมนะครับเราไพ่แปะเฮคาริมนะครับ เพราะว่าไพ่เฮคาริมบอกว่า unit ที่สวมใส่ item จะได้รับการลดความเสียหายนะครับแล้วก็ได้ เอ ดี ด้วย เนี่ยได้ เอ ดี สิบเปอร์เซ็นต์ ทิศนาก็จะได้ เอ ดี สิบเปอร์เซ็นต์ ขอความรู้หน่อยครับบาท skill มันชิ่งขวาน ขวานบาสแบบนั้นได้ไหมฮะพิมพ์ใหม่ ขอความรู้หน่อยครับพิมพ์พิมพ์ใหม่ให้ผมหน่อยผมอ่านแล้วผมไม่เข้าใจพิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่ เผามัน หน้าเผา เผา หน้ายิง ยี่ดูโล่ Rumble เลยเผา เผา เออ เราเหลืออะไรเนี่ยอ๋อผมยังไม่ลงอาลีเลยนี่หว่าบาทมัน skill มันโดนหลายตัวได้ถ้าใส่จอกอจอเวทให้กับบาทแบบนั้นดีไหมอ๋อ ก็ใส่ได้ครับถ้าจะใส่หมายถึงขวานใช่ไหมใส่ได้ใส่ได้มันก็จะโดนหลายตัวไงอย่างที่ท่าหน้ามันโดนตัวเดียวไง เออ ไม่มีกากอยอ่ะอยากได้กากุย อาลีมาละ ไม่ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวรอกากุย อืม เราได้เท่าไหร่ละ เอ ดี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเติมเซอร์ลาจะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี ที่ห้าถุงเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบสอง นี่อย่างแรง auto ละสองร้อยสามสิบกว่า แล้วพอ cast ปุ๊บได้ damage amp ปุ๊บมีเป็น amp สามสาม จัดการมัน ทิสนา and ลัมโบ โซอี้อาลีเหรอ โซอี้อาลีก็ไม่ไหวผมมาดิ ใช่ไหม เดี๋ยวนะเขาอาลีสามดาวอ๋อยังนี่หว่าใช่ปะ อ๋อเพิ่งสามเพิ่งสาม เพิ่งจะสามดาว สบายวะ วินสิบเอ็ดตึงๆสบายครับสบายเกมนี้เรามาทางไหวชิว ไปเลยคู่หูลัมเบิลทิสนา ด้านหน้าเผาด้านหลังยิง มันจะแตก ลากันสองดาวเหรอเผาเฮ้ยโดนเฟียจากไบอา เผา ไบอาตาย เผา ทิสนายิงฟรีอยู่ข้างหลังเฮ้ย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  นี่ผมแพ้บอร์ดนี้ว่ะ โอ้ย นี่ลาการมันถึกเกินนะดิ ลาการมันถึกเกินนะดิ น้อง
There's beauty in even the smallest moments.
เมื่อไหร่ผมจะได้นี่ทีเนี่ย กากอยเนี่ยไอ้สัตว์ไม่รอเลยไอ้ควายใครจะรอก็รอเมื่อกี้บอร์ดอะไรวะก็บอร์ดไอ้นี่ปะ multi-strike ปกติอะแค่ไอ้ที่นี่มันถึก ลากัน ปิดไม่ได้ ดี พี เอส เรา ดี พี เอส เรามีตัวเดียวไง ต้องรอเซอร์ลาดอะเซอร์ลาดมาช่วยเติม damage แถมถ้าเซอร์ลาดมาเราเปลี่ยนไพ่ได้ด้วย เอ้ยฟิลล่าเอามันล้วงไม่ได้ละดิพอดีผมเป็นทิสทาน่าเด ผมเป็นทิสทาน่านะเฮ้ยเฮ้ยแต่ข้างหน้าผมแตก ข้างหน้าผมตุย ชิบหาย แพ้ โอ้ย แต่เลือดเราทรงๆปะยังไงเราเลือดเราก็กินกินข้างล่างอยู่แล้วปะให้ข้างล่างเขาไปกินกันเอง ตาไพโล ตาเมาติเราอยากได้ตาอะไรไม่อยากได้หาเลยเลยอยากได้ตาอะไรเลยแปลกเกินมันแปลกตรงไหน พี่ไม่มีตัดฮิวอะไรนะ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 น้องน้องพูดว่าอะไรนะน้องพูดว่าอะไรนะ น้องพูดว่าอะไรนะครับพี่ไม่มีตัดฮิวลองแหกตาอ่านดูนะครับ ลองแหกตาอ่านดูนะครับ ว้าว ว้าว NaKaMa ไม่มีตัดฮิว ว้าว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  เฮ้ยผมเปลี่ยนเป็นอาเคนาได้นี่หว่าอันนี้แย่แล้วแย่แล้ว ผมจะลงมิโอเฮียโมเดลหลอนกับน้องๆอยู่ แย่แล้วครับไม่มีตัดฮิวแย่แล้วทำยังไงดีนะ สู้พีเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เลยพี่ไม่มีตัดฮิว Rumble ผมยืนเผาเอ่อลากันเป็นวัน น้องๆบอกพี่ไม่มีตัดฮิว ว้าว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  ไม่เหลือจะเชื่อแล้วเหลือเฮียอะไร มันจะไปเหลือเฮียอะไรล่ะครับอุ๊ยเซอร์ลาดเซอร์ลาดเซอร์ลาดมันลงไม่ได้อะดิ ลงไงอะคือมันต้องการแวนสี่อะไม่ได้แวนสี่ไม่เก่งอะผมต้องรอไอ้นี่เปลี่ยนเป็น เอ๊ะหรือลงนี้ก่อนวิดีโอเก่งกว่าตอนนี้เติม item ไม่ก็เซอร์ลาดแทนอาริเออเซอร์ลาดแทนอาริชกอีกครับมันดิ ว้าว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  นี่ผมเจอลากันละเอ้ยโอ้ลากันมันฮิวขึ้นมาจากพีเซิร์ฟทำไงดีโอ้โหไม่มีตัดฮิว ว้ายแย่จังเลย อ่า top four แล้วครับ พี่ไม่มีตัดฮิว ว้าว สนุกจังเลยเว้ย <laughs> สนุกจังเลยเกมนี้มันสนุกจังเลยผมเอา Rumble ขึ้นปกเลยชื่อคลิปไม่มีตัดฮิว <laughs> มันสนุกอะไรขนาดนี้ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าการที่ผมไม่มีตัดฮิวแล้วมันจะสนุกขนาดนี้
Now we're cooking.
หมุนมาเป็นไอ้นี่ดิ เป็นหน้าปก Rumble นะแต่บอกว่าไม่มีตัดฮิวนะครับ พลาดนิดเดียวโดนยับเลย ปกตินะครับน้อง ปกติอยู่แล้วที่น้องจะต้องโดน
Hmm, I feel a blizzard coming.
อุ้ยเชี่ยมิเลโอสอง ไปครับ ฟิลล่าล้วงเราไม่ได้ดิที่ห้ายิงออกไปสวย ที่ห้ายิงออกเซอร์ลาเยี่ยวใส่ อุ้ย Rumble ตายเชี่ยไม่มีตัดฮิวแล้วทำไงดี อันนี้สู้ไม่ได้เลยบอร์ดนี้ตึงเกินน้องฮัลโหล บอร์ดนี้ตึงเกิน นี่มันโหดฮะ
I am only as wild as magic.
เอ่อผมต้องการ ไหนเซอร์ลากูวะออกมาแล้ว ผมต้องเปลี่ยนไพ่ปะไพ่เซอร์ลาด true damage เท่าไหร่ตอนเนี้ยไอ้แค่สิบเปอร์เซ็นต์เองน้อยชิบหายเลย เอาเลือดดีกว่า แต่เลือดเลือดมีประโยชน์ไหม มีแหละ อันนี้เป็น preserve ดิหมุน preserve ดิ อันนี้ไพโลห้าปะ ไพโลห้าสโมเดอร์สองดาวด้วย นี่ผมแตกกันเนี่ยสโมเดอร์สองอะแรงเกินอะ นี่สู้สองคนนี้ไม่ได้เลยอะเฮ้ยแต่โอเคคนนั้นตายละ ผมที่สองได้อุ๊ย อุ๊ย ขออนุญาต damage amp นะครับ ขออนุญาต ขออนุญาต damage amp ผมควรทำอะไรได้ดีมากกว่านี้วะหนึ่งของกำลังนึกอยู่ ผมควรเซอร์ลาสองดาวแล้วผมควรลงอาลิแล้วผมควร drop แวนเหลือสองป่ะ drop เอ แต่ไม่มีตังค์ drop แล้วดิ ผมต้อง drop แวนเหลือสองนะแล้วไปลงห้าบาทสองดาวแต่ผมไม่มีห้าบาทสองดาว เอ้ย position นี้เป็นไง position นี้เป็นไง อืม position นี้ได้ลุ้น position นี้ได้ลุ้น ขอตาสัญลักษณ์เฮ้ยเฮ้ยอาเคน่าอีกอัน เฮ้ยผมหยิบเค้กเลยหยิบเค้กแล้วลงอาลีแทนบาทแล้วเอาเค้กไปให้คนอื่น พอเราได้ damage amp เพิ่มน่าจะเป็น fight สุดท้ายแล้วอะก็คืออันนี้แทนนี้ใช่ไหมได้ damage amp ยี่สิบห้า แล้วก็ ยัดเค้กไปเพิ่ม damage amp เป็นสามสิบห้า
Thought my magic evil.
เสื้อหลาสองดาวอะ เออไอสัตว์สองดาวสักทีเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมย้าย Rumble ไปขวาภาพมันดีมากเลยเดี๋ยวผมเอาทิทนาไปขวา กูเพิ่งเห็นว่าทำเคนวิวไม่สองดาว คนดูทำเคนผมยังไม่สองดาวเลยสัตว์ มา damage amp สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาลัดโดดมาละบึ้ม ติดโล่ขาวอยู่ติดโล่ขาวอยู่
Right, assemble!
เตลาดเยี่ยวโดนข้างหลัง ว้า
No fear, smolder.
ว้าตายแล้วแพ้แพ้เพราะอะไรนะแพ้เพราะอะไรครับพิมพ์พร้อมกันครับแพ้เพราะอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร เราแพ้เพราะเราไม่มีอะไร ไม่มีตัดฮี พี่ไม่ตัด แย่จังเลยแย่จังเลย ที่มายื่นนวมให้ผมนะครับขอบคุณมากนะที่มายื่นนวมให้ผมแต่ไหนผมว่าไพโลห้า patch หน้าจะต้องเขาน่าจะต้องทำอะไรกับไพโลห้านิดหน่อยมันมันเขาเรียกว่าอะไรวะ damage มันบอร์ดอื่นสู้ไม่ได้เลยอะไม่ว่าคุณจะถึกขนาดไหนไม่ว่าคุณจะอะไรขนาดไหนมัน <laughs> execute ทิ้งหมดไม่สนใจอะ just a fucking execute อะบรึมหายบรึมหายแรงจัดคอนเทนต์เข้าหาอย่างต่อเนื่อง งงเลยไม่มีตัด heal เผื่อใครไม่รู้นะเดี๋ยวเราทบทวนให้หนึ่งครั้งนะครับ skill Rumble สามารถตัด heal ได้นะครับ ขอบคุณครับ ก็ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แสดงว่าแม่งเล่นได้จริงนะเนี่ยต่อให้เราไม่มีต่อให้เราไม่มี Rumble ก็ตามอีกอย่างหนึ่งเล่นได้จริงด้วย ต่อให้เราไม่มี fairy ก็ตาม คือทิศหน้าคุณสามารถใส่ สาม ชิ้นโดยที่ไม่มี fairy เลยก็ได้ แบบคุณซูจอกอ ไอ อี คุณซูเดดเบด ไอ อี อะไรเงี้ย ใส่ไปเลย Rumble ก็ Rumble ผมว่าสิ่งที่ควรมีคือ Bloodthirst กับ Rabadon อีกอันหนึ่งอะไรก็ได้ Ionic Spark ก็ได้ Cloud Guard ก็ได้ไททันก็ได้ Dragon Claw ก็ได้อะไรก็ได้ แล้วถ้าถ้าอยากถ้าอยากให้บอร์ดมันมันเก่งขึ้นไปกว่านี้อีกอะจริงๆ คุณควร roll โมเดไคสามดาว หรือไม่ก็กาลิโอสามดาวเพิ่ม แต่ผมเล่นแค่ สอง ตัว ผมพอใจกับบอร์ดเมื่อกี้ละ เล่น สอง ตัวไปเติม Arcana เติมอย่างอื่นแทน แค่ไปเมื่อกี้มันก็ top four ได้แล้วอะขี้เกียจ roll อะมันมันสามดาวไวแล้วอะเออนานๆกูจะสามดาวไวสัตว์แค่นั้นแหละ เมื่อกี้สองคนสุดท้ายผมสู้ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย แต่ว่าเลือดผมเยอะ ผมก็เลย Pyro เขาไปฆ่าอีกคนหนึ่งให้ เออ คือถ้านับ ถ้าเขาเรียกว่าอะไร ถ้านับเอา complete board อะในเราไม่นับว่าเราเลือดเยอะหรือเลือดน้อยใช่ไหม เราเอา complete board มาชนกันอะเออ เราสู้ meta ไม่ได้อยู่แล้ว เราสู้ Pyro ห้าไม่ได้ เราสู้ Preserver ไอคาริต้าฟิโอล่าไม่ได้อยู่แล้ว ไม่มีทางเราสู้ไม่ได้เลย แต่ความความได้เปรียบของเราคือเราเลือดเยอะตอน late game ไง แล้วเขาก็จะฆ่ากันเอง มันเลยทำให้เรา top four ได้แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ